สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ หนุ่มกรรชัยร่ายยาวตัดพ้อ แฟนๆ ให้กำลังใจล้นหลาม พิธีกรหนุ่มกรรชัยทนไม่ไหว จนต้องออกมาโพสต์ระบายความในใจ หลังมีบางคนคนดราม่าว่าโหนกระแสทำแต่เรื่องผัวเมียไม่สนใจข่าวการบ้านการเมืองที่กำลังเกิดขึ้น งานนี้กรรชัยจึงอยากจะขอพูดในมุมเจ้าตัวว่า ผมก็อยากจะทำในทุกๆเรื่องที่ทุกคนร้องขอมานะครับ แต่ในโลกความเป็นจริง มันไม่สามารถจะทำอะไรแบบนั้นได้ เพราะมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ในหนึ่งสัปดาห์มีเรื่องราวมากมาย ซึ่งผมไม่สามารถหยิบจับมาได้ทุกเรื่อง สุดท้ายผมก็จะถูกตำหนิต่อว่าด่าทอ ว่าทำไมไม่ทำเรื่องนั้นไม่ทำเรื่องนี้ พอผมเห็นผมฟังแล้ว โอ้โห ผมโคตรลำบากใจเลย อยากทำให้ทุกคนสมหวังนะครับ แต่ผมเองก็พูดอยู่บ่อยๆว่า ผมไม่ใช่ซุปเปอร์แมน แค่ทุกวันนี้จากสิ่งที่ไม่เคยรู้ผมก็ต้องเรียนรู้ ผมต้องหาความรู้เรื่องกฎหมาย ผมต้องหาความรู้ทางด้านการแพทย์ ผมต้องหาความรู้ทางด้านสิทธิเด็ก ผมต้องหาความรู้ทางด้านสังคมของทุกสังคม และอีกหลายอย่างมากๆ ปัจจัยในการทำงานของโหนกระแสมันยากมากๆเลยนะครับ มันไม่ใช่จะทำเรื่องนี้แล้ว มันทำได้เลย อย่าที่บางคนต้องการ บางวันผมต้องเห็นคำพูดแย่ๆของบางคน เช่นโหนกระแสไม่ทำหรอกเรื่องผู้มีอิทธิพลเรื่องตำรวจเรื่องคนใหญ่คนโตทำแต่เรื่องผัวเมียอันนี้ บอกเลยว่าความคิดแบบนี้มันอคติเกินไปครับ ลองเปิดใจแล้วไปดูให้ชัดๆก่อนว่า ผมทำเรื่องราวของผู้มีอิทธิพลหรือตำรวจแย่ๆทหารแย่ๆเยอะมากนะ ผมเสี่ยงมือเสี่ยงตีนจนบางครั้งหาคำว่าความปลอดภัยแทบไม่เจอแต่กลับมาบอกว่าผมทำแต่เรื่องผัวเมีย บางวันตื่นมาเจอคนในวงการสื่อบอกว่าวิเคราะห์ข่าวแทบตายคนดูไม่กี่หมื่น โหนกระแสทำเรื่องผัวเมียคนดูสองล้าน เยี่ยม ผมไม่รู้หรอกว่าเขาชื่นชมหรือแดกดัน แต่บางทีก็งงๆว่าผมตัดกางเกงยีนขาย แต่คุณตัดกางเกงสแล็กขาย แต่ผู้บริโภคดันซื้อกางเกงยีนมากกว่า มันเป็นความผิดของผมเหรอครับ มันเป็นความผิดของคนที่ซื้อกางเกงยีนเหรอครับ ซึ่งถ้าคุณคิดจะแดกดัน ทำไมคุณถึงไม่เอาเวลาอัดคลิปแดกดันไปทำกางเกงสแลกของคุณให้มันแปลกใหม่ เพื่อจะได้มีคนไปจับไปจองไปซื้อกันเยอะๆ แทนที่จะออกมาพูดว่า กูอุตส่าห์ตัดกางเกงสแลกขาย แต่พวกมึงดันไปซื้อกางเกงยีน เยี่ยม มุมผมว่ามันไม่แฟร์เลยครับ ฝากอีกนิดนะครับ ว่าเรื่องราวบางเรื่องที่ผมไม่ได้ทำ ไม่ใช่ เพราะไม่อยากทำ แต่บางครั้ง ผมไม่ถนัด และผมไม่มีความรู้ทางด้านนั้นเพียงพอ ซึ่งการนำเสนอของหลายๆ ช่องหลายๆ รายการดีกว่าผมเยอะมาก ผมจึงเกรงว่าถ้าผมทำจะกลายเป็นไปชักใบให้เรือเสียเปล่าๆ และประการสำคัญอีกอย่าง คือ บางเรื่องแขกรับเชิญเขาไม่พร้อมมาครับ ถึงอยากทำยังไงก็คงทำไม่ได้ครับ อีกนิดนะครับ และในขณะที่บางคนถามว่าโหนกระแสให้อะไรกับสังคม แต่ผมกลับภูมิใจว่ามีท่านผู้พิพากษาบางท่านบอกกับผมว่า ขอบคุณนะ ที่ทำให้คนไทยได้รู้ข้อกฎหมายมากขึ้น ถึงจะนำเสนอแบบกุศโลบายก็ตาม